จากการที่ได้รีโมทให้ลูกค้านะครับสองสามวันที่ผ่านมานะครับก็พบว่าปัญหาที่คล้ายกันก็คือ,อเปิดแล้วเสียงไม่ออกนะครับต่งางๆที่มันเคยออกนะครับในโปรแกรม x t ็ก m ิมแลคลร์เครับวิธีการเช็คนะครับก็จะต้องเช็คอยู่สองสามที่นะครับผมจะเริ่มต้นด้วยการเช็คาซาวของเครื่องนะครับโดยมาที่ รูปลมโพงด้านล่างนี้นะครับก็ดูว่าเครื่องอ่านอะไรอยู่นะครับอาจจะเป็นซาวออนบอร์ดหรือต่อซาวอินเทอร์เฟซอยู่นะครับถ้าเช็คแล้วว่าเครื่องอ่านซาวปกตินะครับสายไม่หลวมนะครับนี้ของผมอ่านซาวอินเทอร์เฟสนะครับโกัาอยู่ USB นะเนี่ยมันต้องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองเปิด YouTube ดูนะครับว่ามันดังปกติไหมนะครับอ่ะถ้ามันดังปกตินะครับทีนี้ก็มาเช็คที่อ่าคาราโอเกะนะครับเปิด X อ e ทีมขึ้นมานะครับก็มาดูนะครับตรง EQ ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่ค่าของการแยกลําโพงนะครับบางท่านอาจจะแยกลําโพงไว้แยกลายไว้นะครับในกรณีที่แยกลาโพงแยกลายไว้นะครับก็ให้เซฟบันทึกการตั้งค่าเดิมไว้ก่อนนะครับบันทึกการตั้งค่าเดิมไว้ตั้งชื่อไว้นะครับแล้วก็เซฟนะครับเสร็จแล้วก็มาคืนค่ามาตรฐานนะครับให้มันเป็น2องลายสี่เหลีก่อนมามันดังไหมนะครับ ปั๊บแล้วก็มันจะขึ้น default audio นะครับมันก็จะไปอ่านค่าซาวเบื้องต้นที่เราต่อไว้นะครับเดี๋ยวแล้วก็มาเช็คตรงตัวเลือกตั้งค่าครับอุปกรณ์เสียงว่ามันอ่านมิด i ี้มิกเซอร์ออดิา er audio ขาออกนะครับว่าเป็นซาวตามที่เราตั้งไว้ไหมนะครับอันนี้ผมก็อ่านเป็นโอกรา USB Audio นะครับกาเข้าอันนี้เป็นการบันทึก ตรงขาออกนะครับเจ็ถ้าต,ตรงแล้วก็โอเคนะครับเราก็ลองเล่นดูสเปรยหนึ่งครับ <S <S เสร็จแล้วมาตรงคลิกขวานะครับตัวควบคุมการเล่นเสียงนะครับลองมาคลิกดูว่ามันอ่านมีถ้ามันเล่นปกติก็จะมีไฟสถานะแบบนี้นะครับ เ็เล่นดังปกตินะครับตัวควบคุมการเล่นเสียงนะครับตัวควบคุมเสียงนะครับนะี่ครับถ้ามันปกติดังก็แค่นี้เองนะครับแล้วก็ดูบางท่านมาตายน้ำตื้นก็มีนะครับแบบไหนครับก็คือ ไปหลงหมุนที่เมาส์รอวิวของเมาส์นะครับเป็นลดลงความดังก็เป็นศูนย์ได้ทำไมไม่ดังทําไมไม่ดังนะครับนี่มันก็ไม่ดังเพราะว่าไปลดลงนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับเนี่ยมันก็ลดลงไปนี้นะครับเนี่ยถ้าเราเลื่อนขึ้นมันก็ดัง,งตายตื้นๆก็มีนะครับอันนี้ต้องเช็คดูนะครับนะครับ้อวิวของเมาส์นะครับโอเคทีนี้เมื่อมันได้เรียบร้อยแล้วก็ เซฟการตั้งค่าไว้หน่อยนะครับมาเซฟตรงนี้บันทึกไว้นะครับ,รบหรือว่ามาเซฟตรงนี้ด้วย2ที่ก็ได้เ,เซฟไว้เป็นสองไลน์สเตอริโอนะครับแล้วค่อยกลับคืนไปการแย,ยกหลายสมมติหลายท่านแย,ยกหลายกนะ็คลิกขึ้นมาแล้วก็มาไล่เช็คว่าตัวนี้ออกลำโพงไหนลำโพงไหนนะครับแล้วก็ตกลงครับ นะครับก็เช็คอยู่2อสามที่แค่นั้นเองครับประมาณนี้นะครับสําหรับเปิดแล้วไม่ดังนะครับเช็คตรงไหนบ้างครับขอบคุณทุกท่านที่รับชม